สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จอดรถบริษัทนะฮะกำลังจะกลับบ้านนะฮะ อี พี แรกนะฮะ กับ Channel ของเรา โอเค Channel ของเรานะ อืม Channel ที่ชื่อว่า อืม Channel ของเราชื่อว่า เล่นเป็นเพื่อนพ่อนะ วันนี้เราซื้อของเล่นใหม่ว่า ของเล่นนั้นก็คือ Honda ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อน พ่อมีภารกิจให้ทำด้วยนะฮะ ภารกิจแรกของเราก็คือไปซื้อพวงมาลัยมา ไว้รถก่อน คุณพ่อขอไว้แบบซื้อพวงมาลัยมาด้วยก็ จะได้สบายใจกัน ไป งั้นเราไปกันก่อนเลย ไปซื้อพวงมาลัยครับ ภารกิจแรก ไป อ่ะ ตอนนี้ก็รถติดอยู่ กำลังจะถึงร้านพวงมาลัยแล้ว นะฮะ ก็เดี๋ยวพูดสักหน่อย เดี๋ยวไม่ได้พูดนะฮะ ว่าทำไมถึงตั้งชื่อเพจว่า เล่นเป็นเพื่อนพ่อนะครับ ก็เล่นเป็นเพื่อนพ่อ มีที่มาง่ายๆเลยก็คือคุณพ่อเดิมทีเป็นคนชอบขี่รถอยู่แล้ว แล้วก็ คุณพ่อขี่มานานทำรถมานานแล้ว ก็คือเป็นสิ่งที่เขาชอบตั้งแต่เขายังวัยรุ่นอยู่ คราวนี้เราเองอะ เล่นแต่รถยนต์ไม่เคยมี ของเล่นที่เล่นกับพ่อเลย ก็เลย เออ พ่อเราก็อายุเยอะขึ้นละ อายุคนเราอายุมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็เลยแบบเออ พ่อยังขี่รถไหวอยู่ แล้วก็ซื้อ ของเล่น ที่มาเล่นกับพ่อ แล้วก็ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วย ก็นั่นแหละฮะ ก็เป็นที่มา ว่าทำไมต้องชื่อ เล่นเป็นเพื่อนพ่อนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนเนี้ย มันประมาณห้าโมงสี่สิบห้าแล้ว จริงๆแล้วเนี่ย วันเนี้ยมัน ผมปกติช่วงนี้มัน work from home ใช่ไหมเราก็จะอยู่บ้านของผมจะ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอดีวันเนี้ย เป็นวันที่หัวหน้าเขาขอว่า เออ อ้นเข้าบริษัทหน่อยนะ จะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะ เดือนละครั้งก็ได้ มันคือวัน ที่เขามาส่งรถพอดีเลยนะฮะ ก็เลยเป็นสาเหตุว่า ทำไมวันนี้เราถึงกลับจากออฟฟิศนะฮะ ปกติถ้า work from home เราก็จะอยู่บ้านกัน โอเคปะ คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปซื้อพวงมาลัยกันต่อไปครับ ได้มาแล้วฮะ พวงมาลัยฮะ ไป กลับรถเรากัน วันนี้เอาซันนี่มาใช้นะฮะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายดีปะ มาแล้ว นี่พวงมาลัย นู่นคนชวนเล่นนู่นคนชวนเล่นยืนอยู่นู่นสุดยอดเลย นี่แหละฮะของเล่นเรา ในวันนี้ อันนี้คือของเล่นพ่อ สองคันของเล่นพ่อนี่ของเล่นพ่อ อ่ะ น่ารักดี เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องรถมันเป็นอะไรมีอะไรยังไงสเปคมันอ่านจากกระดาษได้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้ว้าวอะไรหรอก ของมันต้องมีนะเล่นเป็นเพื่อนพ่อนะ ไปลุย ช่วยกันทำมาหากินเด้อ มันใส่ไม่ได้หรอ ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาหากันว่าจะแต่งอะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็ ขี่เดิมๆไปก่อน เนาะ มายังศูนย์อยู่เลยเมื่อกี้ลองไปขี่มานิดหน่อย ก็สนุกดี ก็ ไม่รู้ว่าต้องทดสเตอร์อะไรยังไงฮะก็ลองดูก่อน ไปละไว้เจอกัน อี พี หน้า